เหมือนเปิดใบคำอ่ะมีภาพแล้วก็จะแบบใบอะไรอย่างเงี้ย
เปิดใบคำ
ว่าให้เราว่าเป็นนักเตะคนไหน
อะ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  ไม่คนละใบ
ไม่ใช่อะไรหรอกคิดก่อน
มึง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แพท
เนี่ยเอาอะไร
ไม่ใช่ตะกี้เลยเรื่องอย่างงี้
5 4 3 2สวัสดีครับนี่คือ iJeff นะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวจะมากับเพื่อนๆเพราะวันนี้คือ iJeff and the Gang ครับทุกคนได้เวลาที่เราจะเปิดตัวชาวแก๊งหมดแล้ว5 4 3 2 1เป่า
ตื่นเต้นสัส
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
ทำอะไร
โอเคเดี๋ยววันนี้เราอยู่กับครบแก๊งอย่างนี้เราจะมาท้าประลองการเป็นแฟนพันธุ์แท้นักฟุตบอล
กูโคตรโหดกูบอกเลย
มึงเป็นยังไง
กูเล่นบอลมาแต่ตอนจนถึงอายุ22 23 24 25ประมาณนี้
จริงเหรอ
เตะบอลอ่ะนะ
อะไร
อะไรวะเนี่ย
ฟังอยู่
มึงเล่นบอลตั้งแต่กี่ปีนะ
ตั้งแต่เด็กตอน7 ขวบ หลังๆกูชอบบอลจัดๆไงแล้วกูก็เล่นจนถึงเนี่ย25 26
หมายถึงว่ามึงไปเตะที่สนาม
บางทีไม่ นั่นแหละแต่หมายถึงบางทีก็ทำงานไงบางทีเลิกดึก
ยาวไป
เดี๋ยววันนี้จะมาท้าดวลนะครับผม ถึงไหนแล้วเนี่ย
เออยังไม่ได้เล่นมุกเลยเหรอ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทายชื่อนักบอลกันทั้งหมด10ชื่อแต่ว่าในแต่ละคำถามแต่ละข้อถ้าเกิดใครแพ้จะมีบทลงโทษซึ่งบทลงโทษในแต่ละข้อคือ
มันคืออะไรอ่ะ
เอ้ายังไม่ได้เอาน้ำออกเลยอ่ะ
เรียบร้อยอืด
ไม่ช่วยเขาเอาน้ำออก
เจ็บเอาน้ำมาก่อน
เดี๋ยวไปเอาน้ำออกกัน
ไม่ใช่น้ำนี้
เอาน้ำมาก่อน โอเคเดี๋ยววันนี้ที่เราจะมาทำคอนเทนต์นี่คือทายชื่อนักฟุตบอลไอ้การมึงคุยดิ
กักตัว
เพื่อนกูโคตรเก่ง
ไปเล่าประวัติไปดิ
เราไปตอนมึง
ตอนเด็กๆมึงทำอะไรวะ
กูชอบแมนยูกูรักแมนยูด้วยตั้งแต่6
แล้วยังไง
ขวบอ่ะกูรู้จักแบบนักเตะแมนยูคนแรกเลย
ใคร อ้าวอะไรเป็นไรอ่ะ
กูชอบอลันเชลเลอร์กูชอบอลันเชลเลอร์
ไม่ได้อยู่แมนยู
พูดอะไรอ่ะ
เฮียเนี่ยไม่พูดเลย
แล้วนี่ต้องกินอันนี้เหรอเราต้องกินอันนี้เหรอ
ใช่
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
คือโค้กที่เผ็ดที่สุดในโลก
กูจะแดกสักลัง
แล้วก็นี่คือมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก
เพื่อกูกินเผ็ดเก่งสัตว์
ทำมาสัก4 ป๋อง
นี่
โค้กเหรอ
ชื่อทั้งหมด10คนเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ในแต่ละชื่อให้เราดูว่าชื่อคนนั้นเป็นใครถูกปะ
เหมือนเปิดใบคำอ่ะมีภาพแล้วก็จะแบบใบอะไรอย่างเงี้ย ว่าให้เราว่าเป็นนักเตะคนไหน
โอเคแล้วแต่ว่าเกมเนี้ยมันเล่น6คนไปพร้อมกันก็ไม่ได้ต้องแบ่งทีมเดี๋ยวเราจะใช้กติกาสากลเหมือนเดิมคือการโอนออกมาเดี๋ยวเราแบ่งทีมกันเลย
เอาหน่อย มองไม่เห็นมองไม่เห็น
4-2ไม่ได้
ได้เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้นี่มันดำ
ไม่ออก2ก่อนเหรอ
ออก2อะไร
เอาสามเลยฮะ
เอา3เลย
อ้าวสาม สาม
เอา โอ้โหเชื่อกูชนะเพื่อน โอเคแล้วเราจะเริ่มรูปแรกกันเลย
หิวข้าวเว้ย
พร้อมป่ะเฮ้ยเราบูมทีมหน่อย
หนึ่งสอง
ยังไม่ต้อง
แฮ่
ไอ้ตัวขอชื่อทีมหน่อย
อ่ะ คือทีมนี้เขาแบบเงียบเลยอ่ะ
ชอบชอบชอบ
เก่งอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะ
ชอบกูชอบกู
เออ
รอดูแล้วกัน
รอดูละกันรอดูละกันรอดูละ
กำลังหิว
ไอ้สัตว์ทีมเราอยู่นี่
กัน เอาละ
ใครจะตอบอย่าเพิ่งตอบออกมาเนี่ยยกมือก่อนแล้วใครค่อยบอก
โอเคแล้วมีคำใบ้ไหม
ถ้าเกิดว่าฝั่งซ้ายตอบใช่ปะแล้วตอบไม่ได้ฝั่งขวาจะได้สิทธิ์ตอบถ้าเกิดฝั่งขวาตอบผิดอีกค่ะจะให้คำใบ้แล้วก็ต้องยกมือก่อนนะค่อยตอบ
ถ้าคำใบ้มึงหมดมึงจะทำยังไงวะยัง
ยัง อ่ะนะ
ไว้หน้ามันบ้าง
หนึ่งสองสาม เห็นอะไรในภาพ
อีเคียนี่เขาสรรหาแบบรักมันไกลไปว่ะ
ไอ้คนสุดท้ายมันไกลจัดเลยว่ะ
มันไกลไปอ่ะ
ที่สองคืออะไรวะ
เด
ดูไปทีละคำ
เบค
เดวิดเบคแฮมเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันใครอ่ะ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
นาฬิกาไง
ไม่มิเตอร์
เวลา เหรอ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยอันสองอะไรไอ้โทรหายโอ๊ตดิ
มันคืออะไรอ่ะที่สอง
บัง
อะไรบัง
บัง
ไม่เหรอ
บังไงบ้านบัง
อ๋อโทษ
ไม่ใช่บังโมย
ไม่ใช่
อะไรอะทุกคนเห็นอะไรพูดออกมา
นาฬิกา
แล้วก็อันที่สองต้นไม้เหี้ยอะไร
ต้นไม้ข้างในมันคืออะไรข้างในต้นไม้มันคืออะไร
ครอบครัว
ครอบครัวมันทำไมมันไม่มีอะไรมันกากบาทที่อะไร
ลุงป้าไง
เอาคำใบ้ไหมเอาคำใบ้ไหมอ่ะทุกคนฟังคำใบ้ มหาเทพหนึ่งสองสาม
กูยกเอง
อ่ะ
เดี๋ยวนี้เวลเบก
ถูก
แม่จะรอดแล้วเพื่อน
ทำไมถึงรู้อ่ะ
มันเวลเบกยังไงวะ
ไหนเจ๊อธิบายดิเจ๊ตอบ
ได้
มหาเทพมันขึ้น
ก็มหาเทพอ่ะไอ้เหี้ยก็มัน
ก็มหาเทพก็ขึ้นเลย
รู้ตรงคำใบ้เหรอ ไอ้ข้างหน้าคือเวลาอันนี้มันตัด R ออกเวลาตัดคำตัด R เป็นเวล เบก
นี่
โอ้โหยากเก
ได้โอ๊กก่อินกูได้โอ๊กก่อน
น
เจฟทีมเจฟชนะนะเทออยกัสกิน
ข้อที่หนึ่ง ใช่
หยิบมาดิ
กินได้สามคนเลยเหรอ
ใช่
กินสามคนเลย
ก็ต่อไปเลยเร็ว
ข้อต่อไปเลยนะ
พวกมึงต้องตอบให้ได้นะ
มึงยังไม่ตอบเลย จัดเหรอ
ตอบขอตอบ
ตอบว่า
สเตอร์ลิง
ถูก
ไวอยู่แล้วเพื่อน
ยังไม่ทันหายเผ็ดเลย ไม่เผ็ดไม่ใช่หรอไม่เผ็ด
เด็กก็กินน้ำเพื่อน
กินน้ำหน่อย
กินก่อนเลย
ไอ้เนี่ยกินโค้กโชว์หน่อยเพื่อน
ดูมันเยอะนะไม่อย่างเงี้ยแต่ผมออกมาสามเส้นไอ้ที่
อ่ะนะข้อต่อไป
ไอ้ว่านมึงม้วนคือมึง
กี่พยางค์ครับข้อนี้กี่พยางค์
สามพยางค์
สามพยางค์
ทำไมทุกคนอึ้งอ่ะ
DKR
ไม่คืออะไรอ่ะไม่รู้ไม่ใช่
ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
เออตอบว่า
เฮ้ยกี่พยางค์นะ
สาม
เอ้ามองหน้ากูทำเหี้ยอะไร
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่อะไรล่ะ
คิดก่อนคิดก่อน
มึง
ไม่ใช่
ไอแพดไม่ใช่
ไม่ใช่เมื่อกี้ไอ้เรื่องไอ้เวน นึกว่าไอ้แมทเหรอ อาร์มเหรอมันชื่ออะไรนะ
ไปช่วยเขาทำเหี้ยมึงช่วยฝั่งตัวเองก่อนจะได้แดก
ทำไม
ชน
สามพยางค์
ชวนอาร์ติสมีบัว
เหี้ย
ผมตอบ
โอเค
เกียวมาติฟ
ไม่ใช่
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ด้วย
คำใบ้นะรู้เลยอ่ะยกมือนะนักเตะไทย
เฮ้ยกูต้องได้ตอบดิ
ไม่ใช่ต้องยกมือ
ต้องยกมือ
ชนาทิพย์ชนาทิพย์
ถูก
เอาแดกแดก
เหมือนวันนี้
ไม่ใช่คนละทีม
เอาคนละทีม
จะแดกเองไหมล่ะไอ้เหี้ย
ข้อสี่แล้วนะ
เขาสี่เลยเร็วเลย
รีบไปไหนแล้ว
ทำไมมึงดูเร่งวะโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้ว มาข้อที่เท่าไหร่
สี่
ข้อที่สี่
กี่พยางค์
สาม
โอ้ยไกลด้วย
โรบินโญ่
ไม่ใช่
ฟาบินโญ่
ถูก เราไม่ปรึกษากันนะเรา
ฟาคือเฮียฟาคือไกลเหรอ
แดกคำน้องๆ
แดกคำน้อง
กินไม่เด็กเลย
ขอลองดมน้ำพวกมึงหน่อยไหม
อยากเห็นว่าสวย
ต่อไปห้าพยางค์คำถามที่ห้า
คำถามที่ห้า number five
เฮียมันชื่ออะไร
ห้าพยางค์
ตอบครับ
ว่า
บูโน่เฟอร์นันเดส
ถูก
มันตัดยางออกไงรันแล้วมันตัดยางออกอ่ะ
ใครอยากกินบ้างนะ
จริงๆเราก็ได้แหละแล้วบูโน่อยู่บ้าง
บูโน่
ห้าข้อ
ทำโตๆเลยเพื่อน
เฮ้ยเล็กไป
เฮ้ยเหี้ยอะไร เหี้ยใหญ่แล้วเนี่ย
บ้านตอนเนี้ยทุกคนแดงหมดเลยยกเว้นมึง
ข้อต่อไปสามพยางค์
ข้อที่เท่าไหร่เนี่ย
ข้อที่หก
ข้อที่หก
อะไรวะ
อันแรกอะไรวะนะ
พระเหรอ
มึงอยากพูดนะ
ใครนะ ใครนะ มึงคิดกันดิ
เอาแล้วมึงไม่คิดเลย
ยังไม่ตอบนะข้ออะไรแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ตอบเลยนะไอ้สัตว์
ดูบอลตั้งแต่6 ขวบ
ตั้งแต่6 ขวบอ่ะกูละเชื่อ
อ่ะเร็ว
งูเห่าอยู่หลังวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยสีอยู่ข้างหลังวะเนี่ย
จะบอกมึงก็จะบอกไอ้เหี้ยมึงไม่ได้มาบอกไอ้เหี้ยจะมากระซิบไอ้สัตว์
เอาคำใบ้ไหม อ่ะ
นางสาห้านางสาห้า
ใคร นักบอลเหรอน่ะ
นั่งสายห้าอยู่ลีกเลยนะ
เขาจะจับตามองว่าใครยกมือก่อนอดีตกองกลางหมายเลข7ทีมชาติไทย1 2 3อ๋อยกก่อน
ยัดแม่แล้วบอกไวไอ้เหี้ยนั่นแหละ
มันรู้เลย
ใคร
เอาตอบเพื่อนดัชกรครับผม
ไปเลยเพื่อน
ถูก
ตอนมือ
นี่มันฤาษีดัดตนไอ้สัตว์ไอ้แม่ ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ฤาษีดัดตนไอ้สัตว์
น้ำ
เป่าทำไมไม่ร้อน
มึงก็สองพวกกูสี่
เอาละนะภาพต่อไปคือภาพที่7
แล้วกูก็เสือกใครโอเขาคิดด้วยไอ้เหี้ยนี่เขาก็จีเนียสแต่สัตว์ เฮ้ยยกเหรอ
น้ำเลย
ตอบครับ
ว่า
เชมเบอร์เลนครับ
ถูก
แชมเบอร์เลน
กูตอบอยู่แล้ว
เลยกำลังคิดอยู่แล้วอะไม่โรยก็เลนอะ
หลังๆไม่เห็นขึ้นเยอะเลยว่ะ
แดกครับ
เพื่อนกินครับอย่ารีรอครับอย่ารีรอครับ แต่เสียงซีซัดซีซัด
ไอ้เหี้ยดูบอลแต่6 ขวบกูยังไม่เริ่มครับพ่อ
ตั้งแต่6 ขวบอ่ะ
เอาละนะข้อที่8 2พยางค์
บัว
มึงจะพูดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะขวัญใจอร่องอะ
เผ็ดอะไรกินที่อะไรไม่ออกจริง
มึงช่วยหน่อยดิ
ใบไหม
เรื่อง
ยัง
มันเหลือน้อยข้อแล้ว
ทุกคนนิ่งมากเลยอ่ะทำไมมันนิ่งขนาดนั้นน่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยหลอนละ
เอาไป
ใบนะ
มาแล้วมาแล้ว
ไหวครับ
มาคุยเผ็ดเดี๋ยวมาใบไว้
เอานะอย่าเพิ่งยกมือนะ
ไปก่อนไหมเดี๋ยวค่อยใบ
ตอบว่ามึงตอบมึงรู้ตอบไป
ก่อนเลยผิดไม่เป็นไร
เอาก็ตอบกันตอบกัน
โคมองโคมอง เอกไอ้เหี้ยเอกไอ้ลูกปากไอ้ปากไอ้ลูกปากไอ้เหี้ย มันเติมไม้เอก
แต่มันสองพยางค์นะเว้ย
ได้มันเติมไม้เอกกลางกลาง
โคเซ่
ถูก
เซเติมไม่โทเป็นเซ่ไม่เอกเป็นเซ่ไง
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยแดก
ว่าเปลี่ยนที่กูไม่มีกูไม่ได้เลย
เหลืออีก2ข้อ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้ทำเลยเหรอ
เหมือนกันเลย
มึงยังไม่ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ตั้งแต่6 ขวบอ่ะ
อันนี้ง่ายมาก2พยางค์
รูปนั้นไงเจฟ
เต็น
อ่ะ
เบิร์แคมป์
ถูก
ไอ้คน6 ปีมันก็ช่วยได้6 ขวบอ่ะ
เออโชว์เข้าไปดีวะ
เว้ย ไม่ต้องช่วยกันกินไงตุ๋ย
หมูก็จะแบกหมดนะ
ข้อ10คนตั้งคำถามบอกว่าน่าจะยากแต่ไม่แน่ใจว่าจะรู้จัก
มีอะไรยากกว่าข้อหนึ่งอีกเหรอ เปิดมานี่
เอาละนะ3พยางค์1 2 3ข้อสุดท้าย
กี่พยางค์นะ
3
ตอบ
ว่า
แดนิสลอ แดนิสลอ
ถูก
ดูบอลตั้งแต่6 ขวบไอ้เหี้ย เดนิสลอ
ถูกถูก
แดนนี่ยังไงวะ
เอาอย่างงง
ขนมเดนิสไงขนมเดนิส
ว่า โชว์ไปโชว์แดนนิดยังไง
กูเดนิสเบิร์กแคมป์ไอ้เหี้ย
ขนมเนี่ยขนมแดนิสเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยพี่รอรถเมย์มันรอยังไงมันรอ
โอ้ ย
เผ็ดชิบหาย
ติดมันนะพวกมึงอ่ะ
ไอ้ออยจริงเหรอ
เอา
แดกอะไรอ่ะ
10 คำหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วจ้า
ไม่มีเจอหลาดเหรอ
รออยู่เหรอรอจะรอ
เจอหลานเดียวเลยเหรอ
สรุปนิดนึงครับแข่งเสร็จแล้วทีมเจฟว่านตุ๋ยได้6ทีมกัด ออยเข่งได้4เราชนะบาโวเพื่อน แล้วก็ ท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด
subscribe
ให้กับ
ช่องแบ
ไอเจฟ
ฮัก อ้าวไม่ใช่
สรุปว่าสรุปนานๆทีจะได้มาทำคอนเทนต์รวมตัวต่อไปถ้าเกิดผมลากพวกมันมาได้อีกก็จะเป็นคอนเทนต์รายการ iJeff and the Gang ดีป่ะรายการนี้ดีป่ะ ใช่เหรอได้เหรอ
แต่ไม่เอามาม่าเผ็ดแล้วนะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอาเปลี่ยน
ฝากเนื้อฝากตัวกันทุกคนไปด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด
แชร์
ให้กับ
ไอเจฟ
iJeff Channel
ครับแล้วก็ฝากคลิปต่อไปของเราด้วยบ๊ายบาย